ตรงเนี้ย มันจะเป็นจุดที่ไม่ว่าศพที่จะจมน้ำมาจากที่ไหนหรือว่าจมน้ำแถวนี้ก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่แล้วกู้ภัยเขาจะ เอามาขึ้นตรงนี้ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยศพมันอาจจะอยู่ใต้สะพานสาทร ถ้าจะลากไปขึ้นตรงท่าน้ำใกล้ๆอย่างเงี้ยมันเป็นที่เอกชนเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ ลากมาขึ้นตรงนี้ครับสะดวกสุดครับ
คือหมายความว่าบางทีเอกชนเขาก็ไม่อยากที่จะให้แบบไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง
อ่าใช่
เหตุฆาตกรรมเหตุ
ใช่มันไม่
คดีเหตุ รวมถึง เหตุ
เหตุปัจจุบันทันด่วน
ความเชื่อหรืออะไรแบบนั้นด้วยครับ
อะไรอย่างนั้นมันไม่เหมือนแบบตายบนบกมันต้องห้ามเคลื่อนย้ายต้องตรวจพิสูจน์ตรงนั้นอันนี้ไงมันก็ต้องลากขึ้นมาพิสูจน์บนบกถูกไหม
อ่าอ่า อ๋อครับ แล้วก็
ไงก็จุดที่เขายินยอมจะให้ลากขึ้นมามันคือตรงนี้เพราะไม่เป็นที่ของใครไง
อ๋อเพราะฉะนั้นก็อย่างที่คุณเล่าว่าไม่ว่าจะเจอตรงไหนในแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนมากก็จะมาขึ้นตรงนี้
ผมบอกพี่โป้งได้เลยว่าเดือนหนึ่งมีมากกว่าหนึ่
เฮ้ย
งเคส แต่ตอนแรกอะผมคิดว่าเอ๊ะทำไมคนจะมาตายแถวนี้บ่อยจังวะอ๋อมันไม่ใช่เว้ย
อ๋อมันเป็น
เคยคุยกับเจ้าหน้าที่แล้ว
จุดเอาขึ้นนั่นเอง
มันเป็นจุดที่สำหรับเอาขึ้นโดยเฉพาะ
แล้วคุณเคยเล่าให้ผมฟังว่าคุณชอบพาหมามาเดินเล่นที่นี่ตอนกลางคืน
ถูก อันนี้นะฮะอันนี้นะฮะ
ยังไงครับ
ตอนนั้นอะผมยังไม่ค่อยรู้เรื่อง story จุดขึ้นศพตรงนี้ด้วยซ้ำผมพาหมาผมมาเดินเล่นเนี่ยเวลาผ่านตรงนี้อ่ะ
อ่า คุณ เดินเดินออกมาห่างนิดนึง
สมมุติคุณเป็นหมานะ
ไอ้สัส
แล้วผมพามาเดินนะ
ต้องสมมุติว่ามึงเป็นหมาดิ
สมมุติว่าคุณเป็นหมาผมพาคุณมาเดิน
โอเค
พอผมเดินมาถึงตรงเนี้ยปกติหมาผมมันพยายาม
สมมุติที่ผมเป็นหมา
คุณก็จะตื้อให้ผมพาไปทางริมน้ำเนี่ย แต่อยู่ๆมันก็จะหยุดกึกตรงนี้ครับ แล้วมันจะหันหน้าไปตรงโน้นครับ เห็นเก้าอี้นะฮะ แล้วมันก็จะเห่าแบบเอาเป็นเอาตายไปที่
เก้าอี้เขียวนะ
เก้าอี้ตรงนั้นเนี่ยคือเมื่อก่อนไม่มีเก้าอี้ตรงนั้นเนี่ยหมายถึงว่าจุดนั้นเนี่ย เห่าเหมือนเห็นเห่าเหมือนเห็นใคร
หรืออะไรสักอย่างโอ้ยคุณผมขนลุกเลยอะ
หรืออะไรสักอย่าง คือมันไม่ได้เห่าไปข้างหน้านะมันจะต้องหันมาเห่าตรงเนี้ยทั้งขาไปและขากลับสมมติพามันไปเดินเล่นเสร็จแล้วกลับมาอีกทีมันก็จะต้องหยุดเห่าตรงนี้อีก ผมก็สงสัย
ตรงนี้เห่าแล้วหันไปตรงนี้
ใช่หันไปทิศนั้นครับ ต้องดึงให้มันกลับมามันถึงจะกลับอ่ะ
ตรงนี้
คิดดูดิครับ มันจะมีทั้งศพไร้ญาติศพมีญาติไม่มีปัญหาแต่ศพไร้ญาติศพที่ไม่มีที่มาที่ไป ตัวอาจจะไปแล้วแต่ วิญญาณยังอาจจะยังไม่ไปก็ได้
ตรงนี้